โอ้ดีมาก
ครับ
ครับเด็กคลิปนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศ
เอาละค่ะตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ
รับถ้วย ในรุ่น 50 ปีระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ
ขอขออนุญาตเรียนเชิญท่านอดีตผู้ในการสำนักงานชลประทานที่ 13 ครับ ท่านมนัสสุดพวงนะครับ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่นักวิ่งด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ แล้วก็อาจจะมอบท่านหลาย ๆ อีกสักสองชุดยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวท่านยืนตรงกลางเลยนะคะเอาล่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเชิญนักวิ่งท่านแรกค่ะ
นี่นะครับขุนพลรุ่น 50นะครับ
คุณบรรจบนะคะ ยศนนท์ค่ะ bib number 0330ทำเวลาไป 1 ชั่วโมง
เย้ นี่นะครับลุงลุงจบ
28 นาที 12 วินาที
เก่งมากครับเข้าที่ห้า
รับรางวัลเป็นถ้วยรางวัลและเงินสนับสนุน 2,000 บาทค่ะ
พันบาทนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ทำอันดับห้านะครับลุงจบรับ
รับรางวัลเงินรางวัลด้วยนะครับ
อ่ะแล้วก็รับเสร็จแล้วเดี๋ยวขอให้ยืนด้านหลังตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปหมู่นะคะ
ไปสองพันบาท
ครับ
รับแล้วอย่าเพิ่งลงนะคุณยานกรค่ะชัยยะชรจิรกิจนะคะทำเวลาไป 1 ชั่วโมง 28 นาที รับไปเลยนะคะ ก็สำหรับท่านนี้จะได้รับเป็นอันดับที่ 4 นะคะรับเงินสนับสนุน
สี่ครับ
2,000 บาท
สัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วอยู่กับเราก่อนนะคะ ถ่ายรูปต่อนะคะ ถ่ายรูปหมู่อย่าเพิ่งลงนะจ๊ะ แม่ชมรมเดียวกันใช่ไหมคะ
รู้สึกจะรู้จักชื่อกันหมดเลยนะ
อ่า ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอด้านหลัง
อ่ะท่านต่อไปครับ ท่านต่อไป
ค่ะได้ท่านต่อไปคุณวิทยาค่ะ พลจิตธรรมนะคะลำดับที่สามค่ะทำเว้ลาหนึ่งชั่วโมง
เย พี่หมู พี่หมู
25 นาที
เย
27 วินาที
้นี่นะครับ แรงมากครับพี่หมู
ลำดับที่สามของเราและเงินสนับสนุน
สามพันบาท
3,000 บาทค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะแม่ตื่นเต้น ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านหลังก่อนเลยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันรับป้ายเงิน
นี่อันดับหนึ่ง
รับมอบเงินด้วย
รางวัล
กับสองนะครับ
นะครับ
ด้วย
พี่โก้กับครูแตน
ถ้าไม่รับมอบเงินเดี๋ยวผมรับให้ก็ได้นะฮะ
อ่าคู่หน่อย
มาลำดับที่สองของ
สุดยอด
สองนะครับ
เรานะคะ คุณจิรติการบุญมาค่ะหนึ่งชั่วโมง 22 นาที
พี่พี่โก้เนี่ยนะครับ
37 วินาที
วัยห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับยังแกร่งอดีตทีมชาตินะครับพี่โก้
โอ้โหทำเวลาไปดีมากนะคะ รางวัลที่สองพร้อมเงินรางวัล 4,000 บาทค่ะ ขอแสดง
นี่พี่เขาวิ่งในช่วงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะฮะ อยู่ในช่วงสิบนาทีถึงสิบห้านาที
ค่ะ อืม
แน่เราเพิ่งวิ่งได้แค่สิบกิโลเองพี่เขาวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโลไปแล้ว
เนาะ ค่ะ และแน่นอนค่ะ รางวัลชนะเลิศของเราในวันนี้ คุณชัยยุทธใจงามกุลค่ะทำ เวลาไป
แล้วครับ
1 ชั่วโมง 20 นาที
ครูแตนนะครับ นักวิ่งไอดอลของผม
21 วินาทีรางวัลชนะเลิศของเรา
เก่งนะครับ แกร่งทั้งระยะ 10 โลและฮาฟนะครับ
ฮาล์ฟมาราธอน 50 นะคะ อายุ 50 เงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่อ่ะเดี๋ยวจบจบช็อตนี้แล้วเดี๋ยว ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันเลยแบ่งสองสองเลยค่ะสองไปซ้ายสองมาขวาเลยค่ะ
ขึ้นมาข้างหน้านิดเลย
มาเลยค่ะอ่ามา
ครับสุดยอดมากครับรุ่นห้ารุ่นลุงห้าสิบนะครับ